สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sumhowpakin จ้าวันนี้พบกับนางหลาด้วยจ้ามื้อนี้นางหลาได้หยังมาสู่พี่น้องปองไปกินนั่งมื้อนี้เนาะห่างหายกันไปโดนนะจ้ามื้อนี้เนาะช่วงนี้นางบ่ค่อยว่างนะจ้ามีแต่งานจ้าช่วงนี้งานหลายจ้า คิดฮอดกันเด้เนาะคิดฮอดอยู่บ่จ้า คิดฮอดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นางหน่อยด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้นางคลิปต่อไปนะจ้าเด้อเราจะได้พบพอกันทุกๆคลิปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกๆคลิปด้วยจ้า โอ้ยกินฮอดพี่น้องนี้จ้า มื้อนี้นางหลามาได้หยังมาสู่พี่น้องกินเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้นางหลาได้ผัดหมี่ซั่วนะจ๊ะมื้อนี้จะกินเส้นนะจ๊ะมื้อนี้ง่ายๆ เนาะแล้วก็มีสาคูไส้หมูค่ะ มีพริกนะจ๊ะ เอาละจ้าบ่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพี่น้อง มากินด้วยกันจ้ะมาจ้ามาจ้า โอ้ย เป็นร้อนในเจ็บปาก กินสาคูไส้หมูสาคูไส้หมูกันด้วยจ้ะ เห็นบ่จ้าสาคูไส้หมูมาจ้ะ กินข้าวแลงกันจ้ะ ผัดหมี่ซั่วนะจ๊ะวันนี้ เจ็บปากกับเจ็บมีซั่วกับแพ้แซ่บจ้ะเผ็ดนำ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง เป็นจังไดจ้าพี่น้องสบายดีอยู่บ่จ้า พี่หนาวแล้วจ้าพี่น้อง หนาว หนาวแห้งจ้า บ้านเฮาเป็นไรจ้าพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮานี่เนาะหนาวบ่ หืม ทั้งพี่หนาวหนาวลมแห้งแห้งจ้าพี่น้อง สาคูไส้หมูแซ่บๆจ้ะ เนาะ แซ่บ ผัดใส่หมูสับเด้อจ้ะ นัว แซ่บพี่น้องเผ็ดกับเผ็ด สาคูไส้หมูเห็นปะ อ่ะ เองแล้วจ้ะ แซ่บพี่น้องเผ็ด แซ่บ พาแซ่บๆพี่น้อง เป็นเส้นๆนี่แซ่บแซ่บ โอ้โอ้จามก่อน โอ๊ย ช่วงนี้แบบอากาศมันเย็นนะจ๊ะ แพ้อากาศ คัดจมูกเลย คัดจมูกดุจ้ะช่วงนี้ เบิ่งจานจนแซะจนตาแดงหมดจ้ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บพี่น้อง ครับ อ๋อ ครับ อร่อยพี่น้อง อร่อย แซ่บ สุดสวิงลิงกุยโตบัมเลยจ้ะพี่น้อง กินสาคูก่อน อร่อย เฮ็ดเองนะจ๊ะ อิ่ม สุโคยจ้ะพี่น้อง อิ่มคักอิ่มแน่จ้ะ ไปเจอกันกินนำกันแซ่บเนาะพี่น้อง มื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไปเด้อ มื้อนี้นางหล้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ยอง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ